สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนัทมีนัทดูรถนะครับ วันนี้ผมจะพามาชม Suzuki Swift ปี สองพันสิบแปด นะครับ คันนี้นะครับสภาพยังเหมือนใหม่อยู่เลยนะครับ รถปี สองพันสิบแปด ก็รวมถึงปัจจุบันนี้ก็น่าจะประมาณ สาม ปีได้ครับ แต่สภาพ ยังเหมือนออกใหม่ป้ายแดงอยู่เลยนะครับ ไฟหน้านะครับ ไม่มีคราบเหลืองหมองแต่อย่างใดนะครับ กันชนหน้าก็ยังเอี่ยมใหม่คลิกอยู่ นะครับ ตัวนี้ไม่มีไฟตัดหมอกให้นะครับ แต่จะเป็นไฟ Daytime Running นะครับ ให้ ถ้าอยากจะใส่ไฟตัดหมอกก็สามารถใส่ได้ครับ เดี๋ยวผมจะพาชมมิติรถรอบคันกันนะครับ ไฟเลี้ยวไม่ได้อยู่ที่กระจกข้างนะครับ แต่อยู่ที่แก้มข้างแทนนะครับ คันนี้ มีการเปลี่ยนแม็กมาแล้วนะครับ เป็นแม็กขอบ สิบห้า รัดด้วยยางเรเดียนนะครับ หนึ่งเก้าห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบห้า นะครับ ถือว่าหล่อเลย นะครับ ด้านท้ายของรถก็ไม่มีตำหนิอะไรเลยนะครับ พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็ กว้างขวางใช้ได้เลยนะครับ หัวน็อตนะครับ ไม่มีตำหนิเลยครับ เนี่ยครับ รอยเม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานยังอยู่นะครับ หัวน็อตไม่มีรอยขันไม่มีตำหนินะครับ บริเวณฝาท้ายนี่ไม่มีการถูกชนหรือว่าเกิดอุบัติเหตุแน่นอนครับ อ่าครับ เดี๋ยวเรามาชม ห้องผู้โดยสารด้านหลังก่อนเลยนะครับ เป็นพื้นที่สำหรับผู้โดยสาร ผมว่ามีความกว้างขวาง พอสมควรเลยนะครับ แม้จะเป็นอีโคคาร์ เบาะหนังนะครับ ยังอยู่ในสภาพดี ไม่มีตำหนิแต่อย่างใดครับ สำหรับในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังก็จะเป็น เปิดกระจกปิดกระจกแบบไฟฟ้านะครับ ห้องผู้โดยสารด้านหน้านะครับ ยังสวยงามเหมือนใหม่อยู่เลยนะครับ ครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที นะครับ ที่ทาง Suzuki ให้มากับตัวรถเลย เบาะหนังครับ ไม่มีรอยแต่อย่างใด พื้นที่ด้านบนหลังคานะครับ เอี่ยมไม่มีรอยยันรอยเจิม ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไฟในหัวเก๋งยังใช้ได้นะครับ กระจกมีมาให้พร้อมครับ ฝั่งคนขับก็มีเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดู กันว่า ภายในนะครับ ออปชั่นภายในที่ Suzuki จัดมาให้นั้นยังอยู่ในสภาพดีพร้อมใช้งาน เหมือนเดิมนะครับ ไฟเรือนไมล์ยังทำงานปกตินะครับ รอบเครื่องทำงานนะครับ เดี๋ยวมาเปิดพัดลมกันครับ เปิดแอร์ ได้ยินเสียงลมไหมครับ วิทยุครับ
ข้อมูลเพิ่มเติมคลิก ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยูดอท
ใช้ได้
ฟอร์เรส ดอท ซี โอ
พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันยังสามารถใช้งานได้ปกตินะครับ
มาร่วมสนุกกับเกมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
เพิ่มเสียงลดเสียงได้ครับ เปลี่ยนคลื่นได้ครับ นะครับ
ง่ายๆใกล้ตัวคุณเพียงแค่คุณตอบว่าข้อไหนถูกต้อง
เหมือนเดิม
ก็รับไปเลยไอเทมสุดคูลของสาย
ที่ปัดน้ำฝนนะครับ
ใส่เหรียญสุดเก๋ทำจากพลาสติกรีไซเคิล
อ่า โอเคครับ
ชิ้นเดียวในโลกจากสิงห์คอร์ปอเรชั่น ร่วมสนุกและรักโลกไปพร้อมกัน ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ในช่วง
ได้ครับ
Hits พี เอ็ม กับ ดี เจส้มย่า Eco Quiz ข้อไหนใช่
ช่องยู เอส บีมีครับ
Eco
เอ่อ
ธนาคารกสิกรไทยครับหรือว่า KBank นะฮะแบงก์แอปพลิเคชันสีเขียวที่เรารู้จักกันแล้วก็แทบจะมีติดโทรศัพท์กันอยู่ทุกคนเลย
ตัวกระจกปรับข้างนะครับ เป็นปรับไฟฟ้า อ่าเดี๋ยวผมเบาเสียงแป๊บนึงนะครับ ตัวปรับกระจกไฟฟ้าด้านข้างนะครับ ยังสามารถปรับได้เหมือนเดิมนะครับ ใช้ได้ดีซ้ายขวาขึ้นลงนะครับ อ่าครับ มาดูในส่วนของฝั่งซ้ายบ้างนะครับ ยังสามารถปรับหมุนซ้ายขวาหน้าหลังได้เหมือนเดิมครับ ขึ้นลง ทำได้ครับ ระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับ อ่าใช้ได้ครับ อ่าทุกอย่างใช้ได้ดี กระจกด้านหลัง ยังไม่เสียครับ ด้านข้าง สวิตช์ควบคุมจากฝั่งคนขับใช้งานได้ กระจกฝั่งคนขับใช้งานได้ดีครับ ทุกบานครับ อ่า โอเคครับ เดี๋ยวเราพาเดี๋ยวผมพาไปชมบริเวณห้องเครื่องครับ คันนี้ห้องเครื่องสภาพใหม่ กริบเลย นี่ครับ ห้องเครื่องนะครับ ไม่มีตำหนิเลย ไม่มีช้ำ ไม่มีเยิ้ม ไม่มีแฉะ แห้งสนิทครับ รอยมาร์กสีเดิมๆจากโรงงานยังอยู่ครบ เหล็กคานหน้าครับ น็อตไม่มีขยับเลย สีเสมอกับตัวถังนะครับ น็อตอาจจะมีรอยนิดหน่อยครับ เพราะว่าเนื่องจากการเก็บงานของทางเรานะครับ แต่เม็ดอาร์ครับรองว่ากระโปรงนี้ ไม่มีการเปลี่ยนมาแน่นอนครับ เม็ดอาร์คจากฝากระโปรงยังอยู่ครบนะครับ ตัวถังยังมีมอกครบ ครับ ด้วยเลขไมล์ที่ไม่เยอะนะครับ วิ่งไปหกหมื่นกว่าโล ถือว่าซูซูกิคันนี้ น่าใช้มากครับ ราคาสนนอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ครับ ถ้าเกิดใครสนใจอยากทดลองขับนะครับ หรือจะชมรถตัวจริง เรียนเชิญได้ที่บริษัทเพชรยนต์ครับ ทั้งสองสาขาเลยนะครับ สาขาที่หนึ่งตั้งอยู่ในซอยเสรีไทย หกสิบแปด ครับ แยกหนึ่ง ส่วนสาขาที่สองนะครับ ตั้งอยู่ริมถนนเสรีไทยนะครับ ถัดจากซอย เก้าสิบห้า มาเพียงนิดเดียว หรือสนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมข้อมูลได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ผม จะทิ้งไว้ทางด้านล่างนะครับ หรือจะแอดไลน์ ไอ ดี มาก็ได้ครับ สำหรับวันนี้ผมนัทมีนัทดูรถขอลาไปก่อน สวัสดีครับ